ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานบวกที่คุณกำลังจะได้พบเจอตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Ace of Wands Queen of Wands Knight of Pentacles Queen of Pentacles พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง มีความนิ่งเพียงพอ มีความแน่วแน่ มีความมุ่งมั่นกับการทำชีวิตของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆเข้ามาทดสอบตัวคุณนะคะ แต่คุณก็ไม่เคยเกรงกลัวค่ะ คุณมองว่าทุกๆอย่างคุณสามารถที่จะเอาชนะมันได้นะคะ ตอนนี้คุณเรียนรู้สิ่งต่างๆ จนตัวคุณนะคะ มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญกับการทำสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ จนตัวคุณสามารถที่จะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ตอนนี้คุณกำลังร่ายมนต์คาถาแห่งความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองอยู่ คุณสามารถที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และคุณก็กำลังดึงดูดคนดีๆ หรือคนที่คุณกำลังรอคอยเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะกำลังรอคอยใครบางคนที่จะให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งณตอนนี้เขามองเห็นออร่าในตัวคุณ แล้วก็กำลังเดินเข้ามาปรากฏตัวต่อหน้าคุณแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณ ขอให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่พลังงานบวก พลังงานดีๆอยู่เสมอนะคะ